วันนี้ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีครับมีธุรกิจผ้าไทยแนวใหม่ที่ผสมผสานเอกลักษณ์เฉพาะตัวของไทยนะครับและการออกแบบอย่างเป็นสากลกับลุคต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะครับภายใต้แบรนด์แม่นุ้ยนั่นเองครับความเป็นมาของผ้าไทยจะน่าสนใจอย่างไรนะครับติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
หากพูดถึงผ้าไทย คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงความล้าสมัย มีราคาแพง ไม่สามารถออกแบบให้ร่วมสมัยได้ ทำให้คนไม่สนใจหามาสวมใส่ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น คนรุ่นใหม่ แม้จะเปิดใจยอมรับเอกลักษณ์ความเป็นไทยแล้วก็ตาม และวันนี้ค่ะ ได้มีคนรุ่นใหม่ที่กล้าคิดนอกกรอบ ในการนำผ้าไทยมาออกแบบในสไตล์ที่ดูเก๋ไก๋ทันสมัย ภายใต้แบรนด์ผ้าไทยของตัวเองที่มีชื่อว่าแม่นุ้ยโดยมีคุณนุ้ยสุจิตราศิลาวงศ์วัย ยี่สิบเก้า ปีเป็นเจ้าของค่ะ คุณนุ้ยได้เล่าถึงแรงบันดาลใจให้ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีฟังนะคะว่า เกิดจากความรักในความเป็นไทย และมีไอเดียนำผ้าไทยมาประยุกต์เป็นเทรนด์แฟชั่นในปัจจุบัน เพราะเห็นว่าคนที่มีรายได้น้อย ก็อยากจะมีเสื้อผ้าดีๆไว้สวมใส่ไปงานต่างๆ ตามโอกาสที่เหมาะสม ถ้ามองกลับกันว่าการหยอดกระปุกวันละ ห้า บาทให้กับชุดที่อยากได้จริงๆ งานอย่างดีภายในหนึ่งเดือน ก็สามารถเนรมิตชุดสวยได้จากเงิน ห้า บาท นี่ก็เป็นหนึ่งสิ่งนะคะที่คุณนุ้ยคิดมาตลอดในการเจาะกลุ่มลูกค้าที่มีความรักในความเป็นไทย และสามารถตอบโจทย์การแต่งตัวในปัจจุบันได้อย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะก็สำหรับธุรกิจของนุ้ยนะคะเป็นธุรกิจแบรนด์ผ้านะคะเป็นชื่อว่าแบรนด์แม่นุ้ยนะคะธุรกิจของนุ้ยเริ่มต้นจากการที่เราเป็นลูกอีสานนะคะแล้วก็มีการพัฒนานะคะในการทำผ้านะคะให้เข้าสู่ตลาดความเป็นสากลมากที่สุดเริ่มจากว่า แบรนด์แม่นุ้ยเนี่ย ทำยังไงให้ผ้าไทยได้กลับมามีชีวิตได้กลับมาใช้แล้วก็ได้กลับมาเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนอีกหลายๆคนมีรายได้นะคะมี มูลค่าเพิ่มมากขึ้นสำหรับตัวผ้าแล้วแบรนด์เราคือราคาถูกนะคะราคาประหยัดในราคาหลักร้อยหลักพันแต่คุณภาพนี่คือราคาหลักหมื่นนะคะจะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันค่ะเหมือนกับว่าธุรกิจนี้แรงบันดาลใจของเราเนี่ยเริ่มต้นจากการที่เราเนี่ยอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วเราอยากจะให้มันประสบผลสำเร็จทำยังไงให้มันขึ้นมาให้ได้เราก็ต้องใส่เองทำเองก่อนนะคะเริ่มต้นจากตรงนั้นใส่เองใส่เองทำเองแล้วยังไงพยายามค่ะพยายามหาคนที่อยู่ใกล้ๆอยู่ข้างๆนะคะมาสานต่อเจตนารมณ์เรานะคะสานต่อยังไงสานต่อในของเนื้องานนะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายให้เรานะคะ
ผ้าไทยแบรนด์แม่นุ้ยนะคะผลงานการออกแบบที่แสดงออกถึงตัวตนของลูกค้าได้อย่างชัดเจน ผ่านแฟชั่นสมัยใหม่ที่ผสมผสานกับผ้าไทยได้อย่างลงตัว ด้วยความที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ยากที่ใครจะเลียนแบบนี้ มีทั้งผ้าที่ถูกออกแบบขึ้นมา ผ้าไหมแท้ ผ้าไหมเทียม ไหมสังเคราะห์ ผ้าฝ้าย และผ้าอิตาลี ทำให้คนที่มักคิดว่าการใส่ผ้าไทยแล้วดูแก่นั้น ถือว่าเอาไปเลยค่ะ เช่นการนำผ้าไหมมาตัดเป็นกางเกงขาสั้นเสื้อสายเดี่ยว ใส่แบบชิลๆ หรือนำผ้าขาวม้าวัฒนธรรมของคนต่างจังหวัด มาสืบสานผ่านแฟชั่นยุคใหม่ คู่กับรองเท้าผ้าใบหรือส้นสูง ก็ดูเท่ไปอีกแบบค่ะ
ทุกผ้าของเรานะคะ ผ้าเราทุกชิ้นจะมี story นะคะ จะมีเรื่องราวของเขาค่ะ เริ่มต้นจากเนตรนาคานะคะ เป็นเสื้อผ้าแห่งดวงตาพญานาค แล้วก็ขัดเกลาไปถึงความเป็นการเจริญเติบโตนะคะ หรือว่าความอุดมสมบูรณ์ของเราขึ้นไปเรื่อยๆ ต่อด้วยอนินตรา อนินตราก็เป็นทรงที่ผู้หญิงนะคะ ที่เป็นลักษณะของการเปิดเผยนะคะ ในในส่วนนั้นๆ ต่อมาก็จะเป็นแก้วมณีหรืออะไรเงี้ย แต่ละอันคือจะสอดคล้องกันหมดนะคะ ทุกหมดทั้งหมดทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบรนด์แม่นุ้ยนะคะ ก็สามารถติดต่อทางเราได้ผ่านหลายๆช่องทางมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ แฟนเพจ หรือว่าจะเป็น YouTube นะคะ แม้กระทั่งเว็บไซต์ แล้วก็ Amazon ไอ จี นะคะ ไลน์ แอด คือสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะมีการที่ มีรับสมัครนะคะ ตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์เราเองด้วยนะคะ ตอนนี้ก็รันมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะคะ รู้สึกว่าดีใจมากหลังจากที่เราเปิดร้านได้ไม่นานนะคะ เราเริ่มเปิดร้านได้เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ระยะเวลาก็ประมาณ หนึ่ง เดือน ตัวแทนประมาณ สามสิบห้า คนแล้วนะคะ แล้วถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะได้ โอกาสดีๆนะคะ ผลตอบแทนหรือแม้กระทั่งอยากจะสานต่อเจตนารมณ์เช่นเดียวกันว่าผ้าไทยเราเนี่ยแหละมีดี ผ้าไทยเราเนี่ยแหละสามารถครองตลาดโลกได้ หรือผ้าไทยเราเนี่ยแหละสามารถนำไปสู่ตลาดความเป็นสากล ก็สามารถติดต่อได้ที่แบรนด์แม่นุ้ยเลยค่ะ
ชุดผ้าไทยแบรนด์แม่นุ้ย ตอนนี้ยังไม่มีหน้าร้านค่ะ เพราะเพิ่งเปิดตัวมาได้เพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น จะเปิดให้ลูกค้าสั่งออนไลน์และจากตัวแทนจำหน่าย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ไปจนถึงหลักพัน เห็นไหมคะ ว่าเสื้อผ้าไทยในสไตล์ลุคใหม่ สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาที่ย่อมเยา ซึ่งกว่าที่คุณนุ้ยจะมีแบรนด์ผ้าไทยเป็นของตัวเองนะคะ ก็ต้องศึกษามานานกว่า สาม ปี ออกแบบเอง ทำกันเองภายในครอบครัวเมื่อมั่นใจและพร้อมทุกอย่าง จึงกล้าที่จะเปิดตัวภายใต้แบรนด์แม่นุ้ย และรับสมัครตัวแทนทั่วประเทศแล้ววันนี้ค่ะ ส่วนผลตอบแทนนั้นนะคะ สูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทีเดียวค่ะ
อ่าก็ขอฝากนะคะ ขอฝากแบรนด์แม่นุ้ยนะคะ ถึงแม้ว่าแบรนด์แม่นุ้ยจะเป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะสำหรับผ้าไทย แต่ว่านุ้ยเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เคยเห็นผ้าไทยในลักษณะนี้ และนุ้ยเชื่อว่ายังไม่เคยเห็นผ้าไทยที่รับสมัครตัวแทน และยังไม่เคยเห็นผ้าไทยที่นำทุกๆผ้าของประเทศไทยมาจัดมาเก็บมาทำเป็นระเบียบ แล้วก็มาทำให้เขาเนี่ยมีเรื่องราวมีสตอรี่มีความเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมา จะยังไม่เคยมีนะคะ จะมีแค่แบรนด์นี้แบรนด์เดียวค่ะ มั่นใจได้เลยว่าแบรนด์แม่นุ้ยคือจะต้องทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรักผ้าไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ
หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้าไปชมสินค้า หรือติดต่อสอบถามได้ทาง Facebook ไทยซิลค์ by แม่นุ้ย ไลน์ แอดแม่นุ้ย ไอ จี แม่นุ้ย underscore ศิลาวงศ์หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า ค่ะ